ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7231 เวลา 19.30 น.ถึงเวลาการแสดงเริ่มต้น ต่างจากคอนเสิร์ตครั้งก่อนที่เปิดฉากอย่างอลังการตระการตา คอนเสิร์ตอำลาครั้งสุดท้ายของกู้ชิวอี้ครั้งนี้ไม่ได้เปิดฉากยิ่งใหญ่ เวทีที่แต่เดิมมืดมิดค่อยๆสว่างไสว จอ LCD ขนาดใหญ่หลายจอค่อยๆเปล่งแสงสว่างบนเวที ภายใต้แสงสว่าง จิตรกรทรายคนหนึ่งใช้มือทั้งคู่รังสรรค์สร้างสีสันภาพทรายบนกระดานเรืองแสง ในภาพ ปรากฏเด็กชายอายุราว 2-3 ขวบคนหนึ่งจูงมือเด็กหญิงวัยหัดเดินคนหนึ่ง จากนั้นเสียงดนตรีค่อยๆเริ่มบรรเลง กู้ชิวอี้ก้าวช้าๆขึ้นบนเวที เธอสวมชุดสีขาวสะอาดตา ขึ้นเวทีร้องเพลงวัยเยาว์ของพวกเราที่เธอแต่งเอง เพลงนี้บอกเล่าเรื่องราวมิตรภาพวัยเด็กของเด็กชายหญิง ความผูกพันแน่นแฟ้นตั้งแต่ครั้งยังเป็นทารก การพลัดพรากลาจากด้วยเหตุผลทางครอบครัว แม้หลังจากนั้นพวกเขาไม่มีโอกาสพบกันอีก แต่ความผูกพันที่เด็กหญิงมีต่อเด็กชายไม่เคยเปลี่ยนแปลง แสดงให้เห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาภายในใจของเธออย่างชัดเจนก่อนได้พบเย่เฉินอีกครั้ง การแสดงของจิตรกรทรายประสานกับบทเพลงอย่างแนบเนียน ภาพทรายถูกวาดภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพนี้แสดงให้เห็นเด็กสองคนที่กำลังเติบโต เมื่อเด็กชายอายุ 7-8 ขวบ เขาต้องออกจากเมืองไปพร้อมบิดามารดา เด็กหญิงร้องไห้โฮเสียงดัง มองพวกเขาขึ้นรถ วิ่งไล่ตามอยู่นาน เด็กหญิงค่อยๆเติบใหญ่ แม้เป็นเช่นเด็กคนอื่น เติบโต ศึกษาเล่าเรียน เที่ยวเล่นตามปกติ แต่เธอไม่ลืมหน้าตาของเด็กชายคนนั้นเมื่อครั้งจากลา เด็กหญิงเติบโตเป็นหญิงสาวร่าเริง ประพฤติตัวอย่างเหมาะสม ทั้งสูงส่งทั้งงดงาม แต่เธอไม่เคยได้ข่าวคราวของเด็กชายอีกเลย1 ปี ผ่านไปอีก1 ปี ต้นไม้ริมทะเลสาบโฮไห่ที่งอกงามค่อยๆเหี่ยวเฉา เหี่ยวเฉาจากนั้นแตกหน่ออีกครั้ง น้ำแข็งที่เด็กๆชื่นชอบแข็งตัวละลายกลายเป็นน้ำ น้ำแข็งตัวเป็นน้ำแข็งอีกครั้ง เหล่าแฟนคลับของกู้ชิวอี้ล้วนทราบดี ในฐานะบุตรีคนเดียวของตระกูลกู้ผู้มีทรัพย์สินหลายหมื่นล้าน เธอละทิ้งสถานะคุณหนูใหญ่แห่งเยียนจิง เพื่อเข้าสู่วงการบันเทิงเพื่อตามหาเด็กชายที่เธอเฝ้าคะนึงหา อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครทราบเธอได้พบเขาแล้วหรือไม่ เพลงนี้ไม่ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบเช่นกัน ท่อนสุดท้ายเขียนว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน โปรดจดจำวัยเยาว์ของฉัน วัยเยาว์ของพวกเรา เพลงนี้มีความอ่อนโยนและซาบซึ้งกินใจ แต่เมื่อพิจารณาจากการแสดง เพลงนี้ไม่เหมาะกับการเปิดคอนเสิร์ตมากนัก อย่างไรก็ตาม แฟนคลับของกู้ชิวอี้รู้ถึงความหลงใหลและทุ่มเทนานปีของเธอ รู้สึกซาบซึ้งกับบทเพลงนี้มากกว่าเพลงทรงพลังอื่น เมื่อคิดว่านี่เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของกู้ชิวอี้ แฟนๆรู้สึกถึงความผูกพันลึกซึ้ง ผู้ชมหลายคนต้องหลั่งน้ำตาให้ตั้งแต่เพลงแรก อารมณ์ของเย่เฉินเวลานี้ซับซ้อนอย่างยิ่ง มีบทกวีท่อนหนึ่งผุดขึ้นมาในใจ บุรุษผู้เปี่ยมพรสวรรค์ต้องทนทุกข์เป็นเรื่องง่าย ได้รับน้ำใจจากหญิงงามยากที่สุด หญิงสาวคนหนึ่ง ทุ่มเทความรักให้ตนเองเงียบๆมานานหลายปี ต่อให้หัวใจแข็งกร้าวดังหินผา เกรงว่าต้องละลายด้วยความจริงใจร้อนแรงเช่นนี้ สิ่งที่เย่เฉินรู้สึกหนักใจยิ่งกว่าคือ หญิงสาวที่ทุ่มเทมอบความรักมากมายให้เขา ไม่เพียงกู้ชิวอี้คนเดียว เสียงร้องไพเราะอ่อนหวานของกู้ชิวอี้ ผสานเนื้อร้องกับภาพวาดของจิตรกรทราย แม้แต่เซียวชูรันที่อยู่ด้านข้างเย่เฉินยังอดซาบซึ้งใจไม่ได้ เวลานี้หิมะที่หยุดตกราว1 ชั่วโมงตกลงมาอีกครั้ง สถานที่จัดคอนเสิร์ตเปิดโล่ง เกล็ดหิมะดังบุปผาโปรยปราย เหมือนเป็นส่วนประกอบให้บทเพลงซาบซึ้งกินใจเพลงนี้ ทำให้ผู้ชมทั้งสะเทือนใจทั้งประทับใจกับฉากนั้น เพลงบทหนึ่ง ดึงผู้ชมนับหมื่นหลั่งไหลเข้าสู่บ่อน้ำพุร้อนแห่งความรักบริสุทธิ์อย่างรวดเร็ว แม้เกล็ดหิมะล่วงหล่นลงบนศีรษะ แต่ผู้คนยังคงรู้สึกอบอุ่น หลังร้องเพลงจบ กู้ชิวอี้หันหลังกลับบนเวที ลอบเช็ดน้ำตา เธอทราบดี เย่เฉินอยู่ในกลุ่มผู้ชม แต่เธอไม่กล้าสบตาเขา ยิ่งไปกว่านั้น วันนี้เธอกำชับช่างภาพเป็นพิเศษ ห้ามหันกล้องไปถ่ายภาพผู้ชม เธอเกรงช่างภาพจะเผลอถ่ายภาพเย่เฉิน ถูกคนที่มีเจตนาเคลือบแฝงพบเห็น ผู้ชมเห็นเธอหันกลับลอบเช็ดน้ำตา พวกเขาต่างคิด กู้ชิวอี้คงเศร้าเพราะบทเพลง คิดว่าเธอคงยังไม่พบชายหนุ่มในบทเพลง จากนั้น กู้ชิวอี้ปรับความรู้สึก เริ่มทำการแสดงต่อบทที่ 7232 หลังจากร้อง3เพลงรวด กู้ชิวอี้ใช้ช่วงพักระหว่างเพลงพูดผ่านไมโครโฟนว่า ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมชมคืนนี้ นี่เป็นคอนเสิร์ตอำลาระดับโลกครั้งสุดท้ายของฉัน เพราะฉันเกิดที่เยียนจิง เติบโตที่เยียนจิง และเดบิวต์ที่เยียนจิง ฉันจึงเลือกเยียนจิงเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ ฉันหวังให้อาชีพนักแสดงของฉันมีจุดเริ่มต้น และจบอย่างประสบความสำเร็จในสถานที่เริ่มต้น นับว่าเป็นการปิดฉากอย่างสมบูรณ์ และในที่สุดมาถึงจุดสิ้นสุด เหล่าแฟนคลับต่างตื่นเต้นและเสียใจ พวกเขาตะโกนเรียกชื่อเธอเสียงดังในกลุ่มคน บางคนถึงกับตะโกนบอกเธออย่าทิ้งวงการเพลง กู้ชิวอี้ยิ้มเล็กน้อย กล่าวต่อว่า หลายปีในวงการบันเทิง แม้ฉันจะยินดีมากที่ได้รับเกียรติจากผู้สนับสนุนอย่างพวกคุณ แต่ฉันคิดว่าใต้หล้าแห่งนี้ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกรา ต้องมีสักวันต้องกล่าวคำอำลากับทุกคน ดังนั้นฉันหวังจะได้กล่าวคำอำลาในช่วงเวลาดีที่สุดของฉัน ได้กล่าวอำลาดีๆกับทุกคน อำลาอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อให้ทุกคนจดจำฉันได้ในช่วงเวลาดีที่สุดของชีวิต แฟนคลับหญิงแถวหน้าตะโกนสุดเสียงว่า ชิวอี้ คุณดีที่สุดในใจฉันตลอดไป กู้ชิวอี้ยิ้ม พูดว่า คุณต้องจดจำ ไม่มีสิ่งใดดีที่สุดตลอดไป จากนั้น เธอพูดกับผู้ชมกึ่งหยอกล้อกึ่งจริงจังว่า บางทีถ้าฉันบอกลาคุณตอนนี้ ความประทับใจสุดท้ายที่ฝากไว้ในใจคุณอาจเป็นกู้ชิวอี้ที่ดีที่สุด แต่ถ้าฉันบอกลาคุณในอีก10 ปีข้างหน้า อาจเป็นกู้ชิวอี้ที่ชราและร่วงโรย ถ้าฉันรออีก20 ปีแล้วยังไม่บอกลาคุณ หลายคนอาจจะแอบนินทา ทำไมป้ากู้ชิวอี้ยังไม่ยอมเกษียณเสียที แกปูนนี้ยังยึดติดกับวงการเพลง ช่างน่ารำคาญจริงๆ ใช่ไหม ไม่จริง แฟนๆรีบตอบปฏิเสธ กู้ชิวอี้โบกมือพร้อมรอยยิ้ม เอาเถอะ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะไม่ให้โอกาสคุณเกลียดชังฉันในอีก10 หรือ 20 ปีข้างหน้า นี่เป็นความคิดที่จะไม่ได้รับการพิสูจน์ สิ่งที่ฉันอยากจะบอกคือ มิตรภาพที่ดีไม่ได้หมายถึงการอยู่ด้วยกันนานๆ แต่คือการอยู่เคียงข้างกันอย่างจริงใจและไม่เสียใจ ไม่ว่าเราเคยอยู่ด้วยกันนานเพียงใด ฉันทุ่มเทให้วงการบันเทิงเต็มที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา สำหรับฉัน ฉันพยายามอย่างเต็มที่จะอยู่เคียงข้างพวกคุณทุกคน ดังนั้น ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกเสียใจที่ต้องบอกลา ดังนั้น ทุกคนอย่าเศร้าใจ ทั้งไม่ต้องเสียใจ แค่รู้ว่ากู้ชิวอี้ที่รักพวกคุณ ทำให้อาชีพของตนเองประสบความสำเร็จอย่างงดงาม น้ำใจที่จริงใจของกู้ชิวอี้ทำให้แฟนๆต้องหลั่งน้ำตา ไอดอลหลายคนต้องพยายามอย่างหนักเพื่อหาวิธียืดอาชีพให้ยาวนานออกไป ใช้ประโยชน์จากศักยภาพเพื่อรับการใช้จ่ายของแฟนๆ ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรต่างๆมากมายเพื่อพัฒนาอาชีพของพวกเขา แต่กู้ชิวอี้ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้แม้แต่น้อย เธอมีวินัยในตนเอง เคารพตนเอง และเธอจริงใจอย่างถึงที่สุดต่อแฟนๆ ไม่เคยเสแสร้งหรือหลอกลวง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอทุ่มเทเต็มที่ในทุกบทเพลงและทุกการแสดง นำเสนอตัวตนดีที่สุดของเธอต่อแฟนๆอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้น วงการบันเทิงเป็นโลกแห่งความชั่วร้าย ไม่มีศิลปินรุ่นเก่าคนไหน จะมีทั้งคุณธรรมและความสามารถเพียงพอจะรักษาความนิยมไว้ได้ตลอดไป เมื่ออายุมากขึ้น แม้แต่ดาราที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดก็ย่อมต้องถึงเวลาเสื่อมถอย เช่นเดียวกับวิถีชีวิตของคน หากกู้ชิวอี้ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงต่อไป เธอจะเริ่มเสื่อมถอยลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หลังผ่านไป 5 ปี 8 ปี ไม่ว่าเธอจะพยายามมากแค่ไหน วันหนึ่งเธอจะถูกแซงหน้า และถูกแทนที่ด้วยศิลปินหน้าใหม่ ทั้งในด้านรูปลักษณ์ พละกำลัง และรูปร่างหน้าตา ปัจจุบัน เธอวางมือจากวงการบันเทิงในช่วงที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ทิ้งร่องรอยแห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจในตนเองไม่เสื่อมคลายไว้ให้กับวงการเพลงจีน ยิ่งไปกว่านั้น เป็นเรื่องยากมากหรือแทบเป็นไปไม่ได้ ที่วงการบันเทิงจะหาไอดอลที่บริสุทธิ์ โดดเด่น และรักตัวเองได้เท่าเธอในอนาคต แม้จะมีใครสักคนที่บริสุทธิ์เท่าเธอ พวกเขาคงไม่มีความสามารถหาที่เปรียบไม่ได้ ภูมิหลังครอบครัวที่ร่ำรวยเทียบเท่าประเทศ และวินัยในตนเองที่ไร้ที่ติอย่างเธอ บางคนอาจมีคุณสมบัติเหล่านี้1 2 หรือ3อย่าง แต่คงไม่ใช่ทั้ง4อย่าง เวลานี้เธอเกษียณแล้ว และจะกลายเป็นตำนานเพลงที่ไม่มีใครพบเห็นอีกต่อไปอย่างแน่นอน